สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่นะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับ มานะคะ แบบลูกปืนตัวนี้32 ตลับนะคะ เดี๋ยวนี้เรามาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งที่อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่นะคะ อ้าว ดูสินค้านะคะ ดูสินค้า ดูสินค้าค่ะ ตัวนี้นี่กงจักรนะคะกงจักรมี2กงจักร ตัวนี้ใช้เพลา แบ่งเพลานะคะเพลาเป็น2ตอนนะคะ ตัวนี้เพลาเป็น2ตอน2ตอนนะคะ ดูถังนะคะ ถังข้าวนะคะ เป็นถังใหญ่ใส่ข้าวได้20กิโลนะคะ4ถังก็80กิโลนะคะ ตัวนี้ จานที่อยู่ในถังนะคะ ในถังข้าวจะเป็นจานดำเป็นกอกอนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยให้นะคะ ตัวนี้คือจานแบบโรยค่ะ จานแบบโรยนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมสลักให้3ตัวนะคะ แถมสลักให้3ตัว เครื่องนี้ จะไปใส่กับรถ36แรงนะคะ ลูกค้ามี รถ ไถนะคะ นั่งขับ36แรงค่ะ ตัวนี้ ส่งที่ อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะคะ ดูโดยรอบนะคะ คานนี้เป็นคาน2ชั้น ความกว้างของคานก็คือ 1.80 เมตรนะคะ 1.80 เมตรนะคะ ตัวนี้ ดูโดยรอบนะคะ ขานะคะ ตัวนี้ดูขากบ ขากบค่ะ ตัวนี้จานแหวกค่ะ เป็นจานใบขี้เมานะคะ จานแหวกจานใบขี้เมา ดูโดยรอบนะคะ ของตรงปกนะคะ ของตรงปกไม่ต้องห่วงค่ะ เห็นแบบไหนก็คือตามนั้นนะคะ ของตรงปกค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ ที่เราแยกเผา นะคะ นี่ตัวนี้เผาค่ะ เราแยกเผาเป็น2ตอนนะคะ2ท่อนนะคะ ตัวนี้ที่ปล่อยข้าวนะคะ เวลาเราหยอดแล้วข้าวไม่หมดก็มีที่ปล่อยให้นะคะ ที่ปล่อยข้าว กงจักรนะคะ มี2กงจักรค่ะ กงจักรมี2กงจักร ตัวกบค่ะ ระหว่างร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือตั้งไว้ที่20นะคะ สามารถปรับเข้าปรับออกได้นะคะ เอาดูโดยรอบนะคะ ตัวนี้ถัง ในถังนี้จะเป็นจานดำเป็นกอกอนะคะ ตัวนี้ถ้าเราอยากได้จานแบบโรยเราก็ถอดจานตัวนี้ออกใส่จานแบบโรยเข้าไปนะคะ แค่นั้นง่ายๆนะคะ ถอดสลักนะคะ แค่นั้น ไม่ได้นี้นะคะมากมาย ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-469-9224 นะคะ ของมีสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังสั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง หรือลูกค้าถ้าอยู่ใกล้สามารถมารับเองได้นะ ที่โกดังนะคะ ของเต็มโกดังนะคะ ตัวนี้ขอบพระคุณลูกค้า อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่มากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเราสั่งเครื่องมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ